อ่ะมีเรื่องจะเมาส์ เรื่องแรก
ยังไม่
เรื่องแรกเมาส์ตากล้องก่อน
ใช่อย่างที่เราพูดกัน <laughs>
ใช่
เรา record ไว้หมดแล้ว น้องถามกันเอง เอออ่ะถามเองนะคะ
เป็นไงคะวันนี้ที่มางาน
เออ <laughs> เอาเลยเหรอ
เอาเนาะเอาไปเลยแนะนำตัวเลย
<laughs> ครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีคร
คัรับ
บ พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ครับผม
ผมกันเนอร์นะครับรับบทเป็นทันครับ
ผมไนซ์นะครับรับบทเป็นคีนครับ
อ่ะเล่าเรื่องราวพอสังเขปหน่อยดีกว่า
พอสังเขปประมาณไหน
ประมาณไหนที่เรียกว่าสังเขป
เออ คือจริงๆอ่ะสามารถเล่าทั้งเรื่องได้เลยไม่ได้เดี๋ยวคนดูจะแบบว่า
ไม่ได้หรอ แต่เราก็อยาก spoil ไง
เออ
เออ
คันปากแล้วอยาก spoil แต่ว่า
อ่า
เล่าก่อนแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
สั้นๆเลย
อ่ะ ก็คือพระเอกเป็นนักมวย
ใช่แล้ว นายเอกเป็นโปรโมเตอร์ครับสั้น
อันนี้คือสั้นๆแต่ถ้ายาวขึ้นมาอีกนิดนึงก็ พระเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนมาดๆเออเขาก็จะเป็นคนที่ผ่านแบบเรื่องราวในอดีตมาค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนใน
ๆเออ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งที่มันจะมีแค่น้อยคนเท่านั้นที่จะสามารถที่จะทำลายจุดอ่อนตรงนี้ได้และกำแพงของเขาเนี่ยสูงมาก เออ
อืมเออ
และคนข้างๆ คนข้างๆคือคนที่ทลายกำแพงของทันปืนใหญ่ป่าพยัคฆ์อุ้ย
เอ้ยคุณทำอะไร
อืมไม่ดีเลยทำไมต้องไปจับเขา
เออตีเองจับเอง
อืม นี่แหละเขาก็มาทลายกำแพงผมเอ้ยพี่หมดแล้วทำไม
เออ เออ
เขาก็มาทลายกำแพงผมใช่
อืมครับ
จนก็ได้เริ่มคุยกันแล้วก็ได้เริ่มแบบว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคบหรือเปล่าวะ
อืม ไม่รู้ต้องไปตามดูเอง
อันนี้คือหมายถึงในเรื่องหรือ
หมายถึงในเรื่องครับ
ในเรื่องครับใช
คือบางทีผมก็ค่อน่ข้างที่จะแยกไม่ออกระหว่างชีวิตจริงกับตัวละคร
หรอ
อ่าใช่ใช่เอาที่ไหนเลยที่ไหนเลย
ครับก็ผมนะครับรับบทเป็นคีนครับในเรื่องเป็นโปรโมเตอร์ก็ มาเริ่มจากคีนนะครับเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็เจอปัญหากับชีวิตแล้วเขาก็ต้องหาทางออกจนได้ไปเจอกับทันแล้วก็ เหมือนมันอยู่ด้วยกันอะความสัมพันธ์มันก็เริ่มเติบโต
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ทันค
หมายถึงตัวละคีรหมายถึงตัวละคร
เนี่ย ส่งแบบถามแบบถามกลับจนแบบวอกแวกแล้วเนี่ย
ใช่ อืมก็ ความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆครับผมก็ผ่านสังเวียนแต่ละสังเวียนเนี่ยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นน็อกเอาท์ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอคชั่นเนี่ยเป็นหลักเลย
อืม ใช
ก็จะมีการแบบเตะต่อยนะครับผมใช้
่
หมัดใช้ศอกนะครับผมตามแม่ไม้มวยไทย
ใช่แม่ไม้มวยไทย ครับผม
ครับ
แบบเรียน ต่อยมวยอะไรอย่างงี้
โหอยู่แล้ว ก็ไปเรียน
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
ทำไมเธอยิ้ม
ผมลากเขาไปเรียนด้วยเพราะว่าผมต้องเรียนคนเดียวไงผมเป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ผมไปเป็นเพื่อนเพราะว่าผมอยากไปดูคุณต่อยคุณไม่ได้ชวน
อยากไปให้กำลังใจ
ผมอยากไปให้กำลังใจคุณมากกว่า
ผมอุตส่าห์แก้ทัวร์ให้เรานะ
ไม่ต้องแก้ตัวผมพูดความจริง
โอเคโอเคอ่ะเขาตั้งใจไปแหละวันนั้นอ่ะเออ
เออก็แบบว่าอยากเห็นว่าเวลาเขาเรียนมวยเนี่ยเขาเล่นยังไงบ้างเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ แล้วเป็นไงครับอยากเรียนต่อยมวยบ้างปะ
เราก็นั่งข้างๆเวทีจบเหมือนเดิมเราจะไปต่อยทำไมเนาะเจ็บ
เออ
เออ
เรามีแฟนเป็นนักมวย
เราก็ให้เขาปกป้องไม่ใช่เราไปต่อยเองเออใช่
ครับ
คุณกันเนอร์ คอคุณเคล็ดหรือยังคะ ฉันเห็นคุณหันอยู่ทางเดียวเลยอ่ะ
ไม่เขาเป็นที่พักสายตาของผมไงคือแบบว่า คือบางทีอะถ้าสมมติ <laughs> ว่าแบบมองไปทางไหนแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันลกสายตาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
แบบ ก็แบบหันมองหน้าเขามันก็เหมือนการพักสายตาของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ทีมงานคะรบกวนขอหน้ากากน้องไนท์ให้นักข่าวหน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าลงไปปะ
เออ
ถามถึงซีรีส์ในซีรีส์อย่างเมื่อวานเป็นการเปิดตัวซีรีส์เราไปแล้ว
อืม ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อวาน
โหถือว่าผลตอบรับดีนะเพราะว่า
สนุกมาก
คือเหมือนมีพี่ๆแฟนคลับอะครับผม
อืม
เขาแบบว่าเอาไปเมาๆกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบเปิดรอบ premiere night อะทำไมถึงแบบมีที่นั่งน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะเราไม่คิดว่าจะมีคนสมัครแบบว่ามาดูอะเยอะขนาดนี้เออมีคนลงทะเบียนเยอะขนาดนี้แล้วก็
ใช่ ลงทะเบียนเยอะขนาดนี้
ซึ่งมันถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรารู้ว่าจะมีแฟนคลับแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะขนาดเนี้ยก็พี่โปรดิวเซอร์คงจะขยายโรงให้มันใหญ่กว่านี้อะครับ
ใช่
ราชมัง
เออ
ราชมังเลยเหรอครับ
คือบางคนอ่ะไม่ได้นั่งด้วยซ้ำบางคนคือยืนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่พี่ๆทีมงานก็แบบยืน่ดูกันด้วยใช่เพราะว่าเสียสละให้พี่ๆแฟนคลับนั่งกัน
ใช อืม ครับ
ว่ารอบหน้าต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ละ
เฮ้ย
ไอ้จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า
มีแน่นอน
หลังจากที่แฟนๆได้เข้าไปแบบร่วมกิจกรรมเมื่อวานกระแสจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับดีนะครับแล้วก็
ครับ
reaction ในโรงหนังอะแบบเฮฮากันมากแบบว่าเออแบบว่าพอเจอซีนนี้อะไรเงี้ยก็แบบ กรี๊ดกร๊าดกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบชื่นใจเนาะแล้วเราเองอะก็กรี๊ดกร๊าดเหมือน่กัน
ครับ ใช ใช่
ใช่
เราก็เป็นสาววายคนหนึ่ง
เราก็เป็นสาววายคือแฟนคลับฮอปพวกเราก็ฮอปเหมือนกันเฮ้ย
ครับ ครับเวลา ที่เห็นตัวเองแสดงเหมือนกับ
เวลาที่เห็นตัวเองแสดงเป็นยังไงเออเขิน
เขินนะแต่ว่าพอดูไปดูมาเอ้ย
เขินมัน
มันวิญญาณสาววายเข้าสิงอ่ะ
มันฮอปอะมันฮอปอะ
แบบเอ้ย
ไม่ได้เป็นคนเล่น
เล่นอะไรของแกเนี่ยมันเขินไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนถ่ายอะมันไม่เขินนะแต่ว่าตอนดูจริงๆอะมันแบบ มันมีมุมกล้องมีอะไรด้วยอะมันก็เลยแบบว่าทำไมมันถึงขนาดนั้นได้วะแบบว่าเออทำให้เราฮอปได้อะมันก็แบบ
<laughs> ใช่ใช่
เราดูเองเรายังฮอปเลยใช่ปะ
แปลกเออ ฮอปจริงตอนถ่ายไม่ฮอปตอนดูฮอป
จริงนะเนี่ย
อยากให้ดู EP 1อ่ะเพราะว่ามันแบบ ซีนนั้นมันแบบสุดยอดจริงๆ
อืม
อืม
แล้วจังหวะเราฮอปในโรงอ่ะ
อืม
ทุกคนเห็นหมดนะ ทุกคนเห็นหมดอ่ะ
ทุกคนเห็นหมด
ใช่เพราะว่ามี reaction พวกเราอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อยากจะเอา กล่องป๊อปคอร์น
อ่ะ
มาบังหน้า
<laughs>
มันเป็น digital footprint เลยนะ
เออ
จังหวะนั้น
อยากจะเอาถังป๊อปคอร์นมาบังหน้าแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวโดนหยิกหลัง
แต่สนุกเมื่อวานสนุกมากผมชอบพวกเราชอบ
ครับ
EP ต่อไปเหรอครับ เราจะไม่ spoil แต่ว่าเราจะบอกว่า EP 1อ่ะคือมันแบบดูเดือดขนาดนี้แล้ว EP ต่อไปแน่นอนว่ามันจะต้องแบบ
ครับ ดูเดือด
ยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า
ครับมีการชกต่อยเลือดตกยางออกครับ
หนัก แล้วซีนความรักก็จะแบบมากขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของทันกับคีนทุกคนก็จะได้เห็นมากขึ้นใช
ใช่ ใช่ครับ
่
ก็อาจจะมีการ ยกขันหมากไปสู่ขอคีนถึงที่บ้าน
ในชีวิตจริง
ในเอ้ยสินสอดเท่าไหร่ดีอะพี่
ถามคนถามเขา เขาดิ ฉันไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่
ไม่เมื่อวานผมเจอแม่พี่คีนด้วย เจอแม่พี่ไนท์ด้วยผมเขินไปหมดเลยใช่
แม่พี่ไหน
ตัวอะไรบ้าง ฝากตัวหรือยัง ฝากตัวหรือยัง
ฝากแล้วแต่ว่าไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวกลัวแม่เขารำคาญ
ไม่กล้าถาม
เมื่อวานคือแบบว่า
ไม่กล้าถามสิตอนเท่าไหร่
ไม่เห็นเดินมาหาทางแม่เลยแบบว่าพอจะเรียกถ่ายรูปก็แบบเดินแบบหนี
ก็เขินไงเดี๋ยวแม่มาเห็นว่าแบบลูกเขยเอ้ยไม่ใช่
เออ เอ้ย
เอ้ย
คุณพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวแม่มาเห็นว่าเพื่อนร่วมเอ้ย เพื่อนนักแสดงเนี่ยที่แสดงด้วยกันแบบว่าเขาแบบ
อ๋อ
ดูบองบองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ่ะแล้วไนท์ถามแม่ไหมว่าแบบกันเนอร์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อแม่เขาก็
กันเนอร์นะไม่ใช่ในเรื่อง
คือให้กันนึกออกไปก่อนแล้วป่ะแบบว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกคือแม่เขาก็บอกว่าแบบกันเนอร์เขาแบบหล่อมากแบบมีความมาดดูแบบเป็นพระเอกมากอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมอีกแล้ว
เขาก็ ชมกับยายเพราะว่าเมื่อวานยายก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เมาว่าแบบพระเอกมันหล่อเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผ่าน
อะไรนะ
ไม่ให้ผ่านไหมคะ
ทำไมต้องถามว่าให้ผ่านนะ <laughs> มันแปลกๆอ่ะ
หมายถึงว่ากับเพื่อนร่วมงานคนนี้
อ๋อผ่าน
กับเพื่อนร่วมงานคนนี้
เราอะคิดไปถึงไหน เธอคิดอะไร เธอคิดอะไร
ไม่มีไม่ได้คิดมา
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่
เรากันได้คิดไหมคะ
คิดเอ้ยไม่ไม่
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
แหวนเพชรกี่กะรัตดีครับ
อ๋อ
กี่กะลัดดีคะ
กี่กะรัตดีครับ
อะไรเหรอครับ อย่าชงกันได้ไหมเดี๋ยวมัน
พี่ไม่ใช่บาริต้าค่ะ
เออ
<laughs> ชงกันเก่งมาก
แล้วเราขัดทำไมเป็นฝอยขัดหม้อเหรอ
เราต้องขัดไว้ก่อนขัดไว้
เดี๋ยวฟ้องใช่ป่ะ
เออ
ต้องมองไว้ก่อน
เดี๋ยวโป๊เนาะ
ครับ
อืมไม่ได้ไม่ได้ ครับเป็นเพื่อนนักแสดงที่ดีต่อกันครับ
ครับ
อนาคตมีโอกาสนะคะ
ครับเรื่องขยายความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ตอบแบบดาราเลย
<laughs> อ๋อเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะผมไม่ได้ฟัง <laughs> ผมไม่ได้ฟัง
ในหัวมีแค่เขาแหละนะเออเข้าใจ
เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรหรอ
พี่ก็ไม่รู้พี่เหลือพี่ฮอป
<laughs>
อ่ะก็ย้อนกลับไปที่คำถามเขาว่าโอกาสขยายความสัมพันธ์
อ่าก็ ตอนนี้ ก็มากกว่าพี่น้องแต่ก็เป็น partner ที่ดีต่อกันเพราะว่า
ใช่มีอะไรก็คุยกัน
ใช่ เหมือนกันแบบมองหน้าพี่ไนท์ว่าเออพี่ไนท์ก็จะรู้อะแหละว่าการต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
รู้รู้รู้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อย่ามาทำแบบนี้
พูดเล่นพูดเล่นรู้รู้เออ
อ่าครับ
น้องเขาก็แบบน่ารักแบบว่าคอย take care คอยแบบ
ใช่
ใช่ดูแลเอาใจใส่ใช่
ครับ พี่ไนท์อยากได้อะไรอยากกินอะไรกันเนอร์ก็ไปซื้อมาให้
ใช่เลี้ยงชอบไปพาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย
แล้วในซีรีส์เราบริการเขาดีแบบนี้หรือเปล่า
คือนี่แหละสาเหตุที่ผมต้องไปเลี้ยงเขาเพราะว่าในซีรีส์ผมทำรุนแรงกับเขาไปเยอะมาก
เรียกว่าแฟนๆต้องรอดูว่าคุณทำอะไรกับเขา
<laughs>
ใช
ไว้
ค่รับ
แล้วแฟนๆจะ
คุณอาจจะโดนหม่ำหมีผม รุมว่าก็ได้
เรียก
<laughs> จะฟ้องหม่ำหมี
ใช่ไหม
ใช่
อย่าด่ากันเนอร์เลยนะ
เหตุการณ์พวกเนี้ยได้ที่ไหน
อืม
ก็สามารถติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดแบบ ก่อนใครนะครับ
ทำไมเราใช้คำว่าเหตุการณ์ทำไมไม่ใช้ว่าซีรีส์
เหตุการณ์ไง มันเป็นเหตุการณ์แบบเสมือนจริง
โอเคโอเคเออโอเค
ใช่ ก็สามารถติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับได้ใน VTV นะครับผมก็ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับผม
ครับผม ครับผม
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับได้ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับผม
เริ่มวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม
ครับ
สดโดย
รายงานสดโดยกันเนอร์นัสกันนะครับรับบทเป็นทันครับ
รายงานโดย Nice Body Part ครับรับบทเป็นคีนครับเออ
ครับแล้ววันนี้พวกเราสองคนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมาวันนี้ อย่าให้ตกเฟรมนะ